สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเลี้ยงผึ้ง เอาละครับมื้อนี้ ผมมีเวลาว่างครับ วันอาทิตย์ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่เก้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมจะได้มาทำความสะอาดกองผึ้งครับ ที่อยู่ในป่ายาง ฝากเพิ่นไว้ ปรากฏว่ามีหลายกองอยู่ครับ แต่มีผึ้งก็มีอยู่กองสองกองสามกองครับที่เคยมีผึ้ง แต่มื้อนี้ ที่มาทำความสะอาด หางที่ มันบ่ทันมีผึ้งเพราะว่ามันฮอดยามแล้ว ตุลาแล้วกับพฤศจิกาผึ้งก็สิเริ่มออก เขา ขยายหางออกมา แบ่งหางออกมา เราต้องเฮ็ด กล่องให้ทำความสะอาดไว้ ให้มันดี นะครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งการทำความสะอาด มาเริ่มกันเลยครับบัดนี้ อุปกรณ์ของเราก็มี นี่แหละครับ กระป๋องแก๊ส กระป๋องแก๊สใบสะโลน เราต้องทำความสะอาดไว้ครับ เพราะว่าอีกหน่อยผึ้งก็สิเริ่มมาแล้ว ไฟแก๊สล้นครับ เริ่มทำความสะอาดไว้ ตั้งแต่ ไกลๆจังซี่ล่ะ เพื่อว่าเฮายาก คันหาบ่เฮ็ดไว้ง่ายหั่น สิบ่ได้มีเวลามาเฮ็ดโอ้จักมันหยังจักมันหยังเด้อมาเข้าอยู่ในกล่องผึ้งนี่ก็ได้ นี่ครับเราต้องโล้นไว้ โล้นไว้ให้มันบ่มีมดมีแมง บ่ให้เป็นเชื้อรา บ่ให้มีเชื้อราบ่ให้ มียุงแมงมุม ยุงแมงมุมมี ขี้โกะมีขี้เกียจอิหยังหมดล่ะครับบ่ให้เข้ามาอยู่ นี่ครับไข่ผึ้ง ก็จะได้ทำการถู ถูทางเข้า ถูทางเข้าแบบนี้ครับ แล้วก็ทางออกถูข้างในเอิ้นว่าทางออก แล้วก็ถูด้านข้าง แล้วก็ถูน้ำฝา ถูฝาไว้ครับ เฮ็ดเฮ็ดให้ผึ้งถือกิน ว่ากล่องนี้ เคยมีผึ้งมาอยู่แล้วเด้มันก็จะได้กิน เขามาสำรวจพ่อ เขาก็จะได้เอิ้นหมู่เอิ้น พวกเขามาอยู่ เขาคิดว่ามีผึ้งมาอยู่แตะกอนแล้ว น่าที่ปลอดภัย เขาก็ที่บินออกบินเข้าสำรวจ เลาะเบิ่งให้เรียบร้อย คันถ้าผึ้ง มันสนใจมันก็สิเอิ้นหมู่มันมา เอิ้นหมู่มาอยู่ครับ แต่ว่าน้ำมันเครื่องผมได้หยอดไปแล้วขาตั้ง ที่นี่ครับนี่ หูมันห่างๆ ห่างๆแบบนี้ ที่มันเป็นหู เนี่ย เป็นหูผมก็ต้องเสียขี้ดิน ขี้ตม ขี้ดินเหนียวนี่ละ ขี้ดินใกล้ๆแล้วอัดห้วย ทำการอัดห้วยบ่ให้มันเป็นปอง ไม่เพิ่งซองสอด บ่ให้มันเลยเห็นว่ามันมี ปองสอดปองอย่างเพราะว่าผึ้งนี่มันมัก ความมืดอยู่แล้ว นะครับ ข้างหลังมันก็ยาอยู่แล้วตะกอน ก็จะได้ปิดไว้ ให้ผึ้งเขามาหาเห็น เขาก็สิมักท่านตัวบัดนี้ กล้องนี่อย่าปิดจังยากเลยครับเพราะมัน เขาไปถือล็อกปันใด ครับปิดไว้ ขั้นตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วกล้องหนึงครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกล้องต่อไป เห็นป่ะครับพูนเปิดไกลๆไกลๆอักลากไอ้พุ่นนี่ปลายางแถบนี้ เดี๋ยวให้กล้องใกล้ๆนี่ก่อน มาผู้เดียวครับเลยขู่ขาจังน้อย เพราะว่ามื้อนี้หลานบ่ได้มานำ นี่ครับกล้องนี่ก็เฮ็ดคือกันล่ะ นี่ครับกล้องของเขาฝา เคยมีผึ้งมาจับอยู่แล้ว เคยมาอยู่แล้วที่นึงครับกล้องนี่ แต่ก็ต้อง ทำความสะอาดไปคือเก่า เพราะว่าให้มัน ทำความสะอาด ให้มันดีๆซะก่อน ผึ้งมาเห็นถึงว่ามาอยู่ไปเลยคันถ้าหังบ่สะอาดมันก็บ่มาอยู่ ถ้าหังมี ยุ่งมีงุมมีหยังก็ได้ถึงว่ามันมาอยู่แล้ว บ่แม่นคิดว่ามันเคยมาอยู่แล้วบ่เฮ็ด บ่ทำความสะอาดจังได๋มันก็มาอยู่คือเก่ามันบ่แม่นครับ มันต้องทำความสะอาดไว้คือเก่า ให้ถูกใจเขา เขาค่อยสิเข้ามาอยู่ ตัวสำคัญนะครับหนอนผึ้ง หนอนที่มาเจาะไปตั้งหมดแล้วนะ เนี่ย มันยังมี เห็ดเป็นฝักอยู่นี่อยู่ ถ้ามีผึ้งมาเมื่อใดมันก็สิบ่ออกมาเป็นตัวแมงกะเบี้ย ก็สิมาไข่ให้คือเก่า ไข่ใส่ก็ เรียบร้อยแล้วบัดนี้ หนอนเข้าเจาะ เพราะว่าผึ้งมาไข่ใส่แล้ว หนอนมาไข่ใส่แล้ว เขาก็ที่ ออกลูกคือกันแล้วหนอนก็ได้ออกลูกมาเจาะคือกัน ผึ้งเขาก็สิบ่อยู่ครับมันถ้ามันเจาะแล้ว ศัตรูอีกมาอย่างหนึ่งครับนี่นะมดแดง นี่ขนาดวางลงไปมดแดงมาไต่ดอกกระเบี้ยงก็ได้ ขนาดผึ้งมาอยู่เรามดแดงมาเจาะนี่ก็โอ้ยเบิดมึงที่เอา หนี เขาบ่สู้มดแดงครับผึ้ง นะครับ กับย้อนไปเบื้องกล้อง ที่สามบัดเนี่ย โอ้ กล้องนี่ บ่เป็นท่า แสดงว่ามีแนวมาต่ำ เห็นแต่น้ำป่องง่องอยู่นี่ปวกขึ้นเบิด นี่ครับปวกก็กินเพราะปวก ขา ขาก็คดเพราะขา อยู่ใกล้ๆนี่แสดงว่า มาน่ะที่ไล่กัด กัดกันมาต่ำว่าเนี่ย นะครับมีเรื่องเสียปวก โอ้ปวกขึ้นก็ขึ้นเนี่ย นี่ไม่แน่แข็งเสือครับถ้าไม่แน่อ่อนนี่ เบิดไปแล้วเนี่ย ผมบ่ได้มาเบิ่งได้เป็น สองเดือนแล้วครับตั้งแต่บ่ได้มาเบิ่งนี่ ตั้งแต่ฝนตกนี่ฝนตก บ่เซา ก็บ่มีเวลามาเบิ่ง ถือว่ามาเบิ่งมันก็เป็นขี้ตม ดินดำมันก็ลม ติดตีนมันก็บ่เป็นตามา ตายตายตาย จะจัดการปวกตรงนี้ โอ้ปวกมาแห้งก็ดอกก็จะแท้ ไม่ตกใส่ดินก็บ่ได้ ขึ้นกินเบิด ขาเบิดบ่น้อปวกนี่เนาะ แม่ใจวุ่นๆอยู่ปวกอะไร เห็นบ่ครับผมปวกมันมาขึ้น หางผึ่ง ลงดิน เมื่อใดมันเจาะมือนั่น คาถาเฮาการนั้นมันเชียงไว้มันก็ขึ้นมาเจาะบ่ได้ เป็นหูเป็นปองเบิด เขาทาบ่น้อบาดนี้ กินเบิดครับ เพราะว่าบ่ได้มาเบิ่งตั้งมาสองเดือนแล้วสองเดือนกว่าแล้ว คิดว่า ฝนตกบ่เซา แบบนี้มันก็ บ่ไหวปวกแล้ว นะครับขาตั้งก็ผิดรูปเบิด แสดงว่าหมาเล่นตำหมากัดกัน คิดว่าสันนิษฐานเพราะว่านี่นี่ใกล้ๆนี่มีหมา หมามาอยู่ใกล้ๆ ใกล้เถียงนาเพิ่น มีหมาอยู่รอนี่ หมาเจ้าของให้เพิ่นหรอวะ อาจที่ไรอย่างจะย่าง เพราะจะมากัด กระเบี้ยงกระแตก โอ้ยปวกกับพ่อปวก จัดการเผากันนะ เป็นให้แต่ปวกเนี่ย บ่เป็นทารุณสัตว์นะครับเด้อเพราะมันมัน รังแกของเขา เขาก็ต้องป้องกันไว้ ถ้าป้องกันอยู่พอดีก็ยังบ่อยู่ ลูกบนของเขาเขาก็ต้องป้องกันไว้ เป็นหูไปทุกที่เด้อบัดนี้ปวกกิน แสดงว่าหังนี่ ใส่การได้บ่น้อบัดนี้ ปวกหลุมคัก เดี๋ยวครับเดี๋ยว คลิปยาวเกินไป นี่ครับ สำหรับช่วงนี้ ผมก็ได้ทำความสะอาดเรียบเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ เอาปวกอะไรยังขาปวกออกเบิดแล้ว ก็ที่ตั้งไว้คือเก่า ฝามาปิดไว้คือเก่าเพราะว่า เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ก็ขี้ตมแล้วครับยา ยาป้องมันปวกเจาะ ปวกเจาะหลายหูกับขี้ตมเพราะว่าขี้ตมเหนียวๆอยู่พอดี ขี้ตมฝนตกใส่ เพราะว่ามันเป็นดินดินดำ มันก็ได้ปก มันก็ได้ปิดได้ง่าย ตัวกระเบื้องแตก นะครับกระเบื้องแตก ฝนที่หัวใส่ได้บัดนี้ ผมก็จะได้หากระเบื้องมาเปลี่ยนใหม่ อันนี้ปกไว้สัมพังซะก่อน ปกไว้สัมพังได้มาเปลี่ยนใหม่ หน้าที่เป็นหมาเล่นกัดกันครับ เล่นกัดกันตำ เพราะตั้งแต่หลายปีแล้วเคยมาไว้ ส่วนแปลงนี่ สองปีแล้ว ไม่เคยเห็น มันเป็นแบบนี้อย่างเสียอันนี้ห้อยหมาเล่นตำขา เนี่ยครับ ขาก็ขาจ้อยๆนะขาผมใส่เหล็กสองหุ่น เหล็กสองหุ่นนี่ มันก็บ่ดี เพราะว่ามันบ่แข็งแรง ผมแนะนำว่าอยากให้ใส่เหล็กสามหุ่น ที่ไม่ขานะครับเพราะว่าหมาเล่นต่ำมันก็สิแข็งแรงกว่านี้ อันนี้หมาเล่นต่ำแห้งๆมันก็คดได้ เบี้ยวได้ มันก็เลยพาให้ล่มให้ปีน เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ ติดตาม เห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์ ที่สามารถที่เอาไปเฮ็ดต่อยอดได้ ในการทำความสะอาดกองผึ้ง ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่แจ้งเตือน ว่าคันถ้าเฮ็ดคลิปใหม่ๆขึ้นมามันก็สิเด้งขึ้นมาให้เราได้เห็นเราก็สิได้ ได้เบิ่งต่อ ขั้นตอนจากนั้นจากนี้ต่อไป เวลาตั้งล้อแบบนั้นแบบนี้ เราตั้งเรียบร้อยแล้วเรามาวางไว้แบบนี้ เราอยากเบิ่งคลิปตอนเอา เราก็จะเห็นเราเฮ็ดคลิปอย่างขึ้นมามันก็จะเด้งขึ้นสำหรับผู้ที่กดติดตาม ครับสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ